ปิดกรุเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูนะคะ คือแบบเยอะมากๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเซรั่มค่ะ จุฬาเซรั่มตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เขาช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส แล้วก็ผิวเรียบเนียนนะคะ จุดด่างดำต่างๆนะ ใครที่มีจุดด่างดำเป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยแนะนำเลยค่ะ ถ้าใครที่ติดตามมีนามาสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นนะว่ามีนาเอาเซรั่มตัวนี้มาพูดถึงบ่อยๆเลยค่ะ จากจะใช้เองใช้ดีแล้วนะคะ ก็แนะนำพี่ๆ FC ไปหลายท่านนะคะ ได้สั่งซื้อแล้วเอาไปลองใช้แล้วก็ชอบเหมือนกันนะคะ ผลลัพธ์คือออกมาดีมากเลย พี่เขาบอกว่าเป็นเซรั่มที่ราคาแบบถูกนะคะ หลักร้อยเท่านั้น แต่ให้ผลลัพธ์เหมือนหลักพันเลยค่ะ หลายคนเลยนะที่เปลี่ยนเซรั่มที่เคยใช้ราคาหลักพันแล้วมาใช้ตัวนี้ ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า ผิวหน้าไม่เรียบเนียนไม่กระจ่างใสนะคะ สามารถสอบถามมีนาเพิ่มเติมได้หรือสั่งซื้อได้เลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจเซรั่มตัวนี้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าจะทักแชทส่วนตัวมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมีนาจะไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้